นี่คือเสียงจาก RØDE Wireless Micro และนี่คือเสียงที่ผมปรับให้ดังมากยิ่งขึ้น ง่ายทุกคอนเทนต์ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปที่อุบลราชธานีนะครับ เล็กสุด เกินตัว
ใช้สอนออนไลน์เสียงไม่หลุดเลย นักเรียนบอกว่าฟังเพลินกว่าเดิมค่ะ
ผมไม่รู้เรื่องไมค์เลยพอมาใช้ตัวนี้ง่ายมากเลย
คนทำคอนเทนต์อย่างผมชอบมากเลยครับ เพราะว่ามีระบบปรับเสียงให้อัตโนมัติ
RØDE Wireless Micro และที่คุณได้ยินเมื่อกี้คือเสียงโฆษณาที่ผมอัดมาจากไมค์จิ๋วตัวนี้เท่านั้น ถ้าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเดิน vlog ท่องเที่ยวหรือว่าไลฟ์สดนะครับ ก็สามารถใช้เสียงดิบๆจากไมค์ตัวนี้ได้เลย เพราะว่าไมค์ตัวนี้ให้เสียงที่ระดับ 24 บิต 48K จัดเต็มครบทุกรายละเอียด ก็ลองคิดดูขนาดผมเอามาพากย์สปอตเนี่ยยังชัดขนาดนี้เลย แต่ที่จริงมันไม่ได้ออกแบบมาให้เอาไปพากย์เสียงแบบจริงจังนะ อันนี้แค่ลองให้คุณดูว่าเสียงที่ได้จาก RØDE Wireless Micro ตัวเนี้ยมันเจ๋งแค่ไหน แต่ถ้าใครอยากดึงศักยภาพของเจ้าไมค์จิ๋วตัวเนี้ยให้สุดแบบผม ติดตามท้ายคลิปนะครับ ผมมีเทคนิคในการปรับเสียงเจ้าไมค์ตัวเนี้ยเพื่อไปใช้งาน production ที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น
GlizStudio
แต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันว่า RØDE Wireless Micro เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง ในกล่องนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างอันแรกเลยก็คือตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวรับสัญญาณจะอยู่นี่ ผมเอามาเสียบกับตัว iPad นะครับ เสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้ก็คือเสียงที่มาจากเจ้าตัว ไมค์ RØDE Wireless Micro ตัวนี้เลยนะครับ และไมค์เขาให้มาถึง 2 ตัวด้วยกัน อันนี้ 1 ตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยู่นี่ที่ผมแปะไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับการทำคอนเทนต์เนี่ยมันต้องมีแบบว่ามีเพื่อนไปด้วยใช่ไหมเราทำคอนเทนต์แบบสัมภาษณ์คนอะไรแบบนี้เราก็ให้อีกไมค์อีกหนึ่งตัวไปเลยนะครับกับคนที่เราจะสัมภาษณ์เขาแค่นี้จบเลยนะครับไมค์ตัวนี้มันไม่มีชื่อบอกนะ ถ้าเกิดเราวางสลับกันเนี่ยอาจจะหลงได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำเครื่องหมายอะไรไว้ให้เลยนะครับ วิธีการเช็คเนี่ยก็คือให้เราเอาแอปของ RODE Reporter ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองพูดดูว่าถ้าเกิดเสียงไมค์ตัวไหนเนี่ยมันเด้งแรงกว่าก็คือตัวนั้นนะครับ one two three four อันนี้คือตัว RODE 1นะครับตัว TX1 และกล่องเขานะครับก็จะเป็นแท่นชาร์จไปในตัวเวลาใช้เสร็จแล้ว เราก็เสียบไมค์เข้ามาในนี้ปุ๊บมันก็จะชาร์จให้เลยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าแบตในเจ้าตัวกล่องนี้หมด เราก็สามารถที่จะชาร์จได้โดยใช้สาย USB-C นะครับที่เขาแถมมาให้ และที่สำคัญก็แถมตัวนี้มาด้วยนะครับ เป็นตัว Dead Cat หรือตัวกันลมนะครับ เวลาเราออกไปถ่ายทำข้างนอกนะครับ แล้วก็เจอลมเยอะๆ วันที่ลมเยอะๆ ลมแรงๆเนี่ยใช้ตัวนี้ไปมันกันลมได้ดีมากๆเลย วิธีการใส่ก็คือมันเป็นเคสนะครับ ใส่กับตัวไมค์ตัวนี้ง่ายๆ ใส่ไปปุ๊บ เห็นไหม เดี๋ยวลองดู one two three four ได้ยินไหม ชัดเจน เพียงแต่ว่ามันจะกันเสียงลมไว้ แต่เสียงที่เราพูดเนี่ยมันก็ยังมีคุณภาพเหมือนเดิมเลย วิธีการใช้งานเจ้าไมค์ตัวนี้ก็ง่ายมากๆเลย เพราะมันเป็นแบบ plug and play คือเสียบกับสมาร์ทโฟนของคุณนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทันที ไม่ต้องมานั่งตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยาก เหมาะสำหรับคอนเทนต์มือใหม่นะครับ หรือว่ายูทูบเบอร์ที่ต้องการ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเยอะแยะนะครับ คือเสียบๆแล้วก็สามารถใช้งานได้ทันที คือตัวนี้จบแน่นอน แล้วมาดูที่ขนาดไมค์กันนะครับ ขนาดไมค์ตัวนี้เท่ากับหัว USB นะครับ เห็นไหมครับ เท่ากันเลย คือแบบมันเล็กมากๆเลยแบบน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็มันกระทัดรัดสามารถที่จะเอาใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ เวลาเราไปติดเสื้อนะครับ แน่นอนว่าปกติแล้วถ้าเกิดเป็นไมค์ตัวอื่นๆนะครับ จะเป็นแบบใหญ่ๆนะครับ เทอะทะ มันก็จะทำให้คอเราย้วยใช่ไหมครับ แต่นี่นะครับ ดูนะครับ คุณเห็นไหมครับว่าคอเสื้อก็ไม่ย้วยด้วย แล้วก็มันก็ไม่ดึงดูดสายตาจนเกินไป เพราะมันไม่ใหญ่เทอะทะนะครับ เวลาเราทำคอนเทนต์เนี่ยก็ไม่ได้อยากจะให้ไมค์มาแย่งซีนเราใช่ป่ะ คือตัวเนี้ยมันเหมือนเป็น accessory เราอย่างหนึ่งเลย คือแบบก็เท่อยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์เด็ดๆกันของเจ้าตัว RØDE Wireless Micro ตัวนี้สำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบตั้งค่าไมค์โน่นนั่นนี่เยอะนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะครับก็คือต้องถูกใจแน่นอนสำหรับคนที่อยากได้ไมค์ที่แบบว่าไม่ต้องมาตั้งค่าอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เขาใส่ระบบ Gain Assistant มาด้วย คือเวลาเราพูดเบาไปหรือดังไปเนี่ยเจ้าไมค์ตัวนี้มันปรับให้เลยนะครับให้เสียงเรามันสม่ำเสมอกัน และฟีเจอร์อีกตัวหนึ่งสามารถปรับได้ในสมาร์ทโฟนได้เลย นั่นก็คือตัวตัดเสียงรบกวนนะครับหรือว่าตัว noise reduction นั่นเอง คือสามารถที่จะลดระดับเสียงได้เป็นแบบ low หรือ high นะครับ ถ้าเกิดเจอเสียงแอร์เสียงรถวิ่งผ่านหรือออกไปข้างนอกเจอเสียงลมเยอะนะครับ ก็สามารถใช้ระบบตัวนี้ในการตัดเสียงรบกวนนั้นได้ และที่ผมชอบนะครับฟีเจอร์ของเจ้าไมค์ตัวนี้นั่นก็คือตัวแยกสัญญาณไมค์ได้นะครับ ไมค์เรามี 2 ตัวใช่ไหมเวลาเราสัมภาษณ์คนหรือว่าเราใช้ไมค์กันแบบ 2 คนนะครับผม เราสามารถที่จะแยกซ้ายขวาได้นะครับ คนหนึ่งนะครับ อีกไมค์หนึ่งเป็นซ้าย อีกไมค์หนึ่งเป็นขวานะครับ RØDE ตัวนี้เป็นยังไงบ้างอะแก โอ้ มันใช้งานได้ดีจริงๆ และไมค์ตัวนี้นะครับเขารับเสียงแบบรอบทิศทางเลย เพราะว่าเขามีตัวช่องไมค์3ช่องด้วยกัน คือซ้ายขวาแล้วก็ด้านบน เวลาไมค์เราติดเสื้อเนี่ย เวลาเราวิ่งหรืออะไรนะครับทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่ และไมค์เนี่ยมันเอนไปทางซ้ายทีขวาทีไม่ต้องห่วงนะครับ ไมค์ตัวนี้รับเสียงเราได้แน่นอน แล้วมาดูที่ย่านเสียงของเจ้าตัว RØDE Wireless นะครับ ตัวนี้เป็นมาตรฐานของ RØDE เขาอยู่แล้วนะครับ ก็คือให้เสียงที่ใสนะครับ ถ้าเกิดใครชอบเสียงประมาณนี้เสียงใสๆนะครับ จัดตัวนี้ไปเลยตอบโจทย์แน่นอน และสัญญาณของเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ มันไปไกลถึง 100 เมตรเลยทีเดียว ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จครั้งหนึ่งก็สามารถถ่าย vlog ถ่ายคอนเทนต์ได้ทั้งวันสบายหายห่วงเลย และไมค์ RØDE Wireless Micro นะครับออกแบบมาเพื่อสมาร์ทโฟนโดยเฉพาะเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Android หรือ iOS นี่ก็สามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหา เพราะว่าเขามีตัว USB-C แล้วก็ตัวแบบ Lightning Port นะครับอ้อและยังสามารถใช้งานกับกล้อง Action Cam ได้ด้วย อย่างที่บอกไมค์ตัวนี้เสียงดีเสียงโปรอยู่แล้ว ไม่ว่าจะอัดคอนเทนต์ถ่าย vlog หรือว่าไลฟ์สดเนี่ยใช้เสียงจากไมค์ตัวนี้ได้เลย แต่ถ้าคุณอยากนำเสียงเจ้าตัวไมค์จิ๋วตัวนี้ไปปรับให้มันโปรมากขึ้น เดี๋ยวผมมีเทคนิคดีๆมาบอก มารับชมกันเลยครับอ่ะหลังจากที่เราเอาเสียงเข้ามาในคอมเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดเจ้าตัวโปรแกรม Adobe Audition ได้เลย แล้วเราก็มาเปิดที่หน้า Web Editor นะครับเมื่อเข้ามาก็จะมีไฟล์เสียงนะครับที่ผมอัดไว้นะครับ ให้เรามาดูตรงที่ เสียงที่เราเงียบๆนะครับ หรือเราไม่ได้พูดเนี่ยตรงนี้จะมีเสียงของตัวสัญญาณที่เป็นสัญญาณรบกวนอยู่นะครับ ตรงนี้เลย เลือกบริเวณที่เราเงียบไปนะครับ หรือเราไม่ได้พูด ลองดูนะครับ ขยายดูเห็นไหมครับ จะมีเสียงรบกวนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่อาจจะไม่ค่อยได้ยิน แต่ถ้าเราไม่จัดการมันตอนนี้เดี๋ยวเราไปปรับเสียงให้มันดังมากยิ่งขึ้นเนี่ย เจ้าตัวพวกนี้มันก็จะดังมากยิ่งขึ้นนะครับ เราเลยต้องจัดการให้มันลดน้อยลงก่อนนะครับวิธีการก็คือให้เรามา เลือกตรงที่เป็นเสียง noise นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ effects นะครับ มาที่ amplitude and compression มาที่ไม่ใช่นะครับ มาที่ noise reduction แล้วก็มาที่ capture noise print นะครับ มาให้บอก AI ก่อนว่าตรงนี้มันเป็นเสียงรบกวนนะครับ กดไป 1 ครั้งแล้วเราก็กดโอเคไป ให้เรามากดอีกหนึ่งครั้งนะครับ มาที่ Effect ที่เดิม noise reduction แล้วก็มาเลือกที่ตัวที่ 2 นะอันนี้ตัว noise reduction process นี่นะครับ กดเข้าไป มันก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นให้เรามาดูตรงนี้นะครับ มากดที่ select file entire นะครับ ทุกอย่างตั้งค่าตามนี้นะ กดที่ select file entire ไปเลย แล้วก็มันก็จะเลือก ทั้งไฟล์คลิปให้เราเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรากด apply กด apply ไป ตึ้ง เห็นไหมครับ สัญญาณรบกวนถูกลบหายไปเหลือน้อยมากๆนะครับ แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาใส่ปลั๊กอินตัวแรกกันเลยคือ Dynamics Processing นะครับ ตัวนี้นะครับมันคือตัว compressor นั่นเองนะครับ เราจะเพิ่ม compressor ให้มันเล็กน้อยนะครับ ให้เรามาที่ preset นี้ก่อนมาเลือกตรง default นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามา สแกนหาค่าว่าค่าความดังตอนนี้มันเท่าไหร่ของเจ้าตัวคลิปเสียงที่เรามานะครับ กดตรง amplitude static ตรงนี้นะครับ ถ้าหาไม่เจอนะครับมาที่ Windows แล้วก็มาเลือกที่ amplitude static มันอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้มากดสแกนได้เลย ให้เรามาดูค่า 2 ค่านะครับ คือค่า total RMS แล้วก็ค่า maximum RMS นะครับ คือตรงนี้ลบ22 กับลบ9เนี่ย ให้เราเตรียมเครื่องคิดเลขไว้ด้วย เดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขก่อน เดี๋ยวเราจะมาหาค่าเฉลี่ยกันนะครับ ว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ระหว่างลบ22 นะครับ ให้เราใส่ไปเลยลบ22 จะใส่จุดทศนิยมด้วยก็ได้นะครับ หรือไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ปัดขึ้นปัดลงแล้วแต่ แล้วก็กดลบ9นะครับลบ22 แล้วก็ลบ9กดต่อกันเลยนะ แล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับ หลังจากนั้นให้เราหารด้วย 2 เพราะเรามี 2 ค่านะครับต้องการค่าเฉลี่ย กดไปมันก็จะได้ที่ลบ 15.5 นะครับ ให้เราเอาค่าลบ 15.5 นะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ ให้เรามาคลิกขวานะครับ ตรงจุดสี่เหลี่ยมขาวๆเนี่ยนะครับ แล้วก็มาเลือก edit point นะครับ ตรงค่า input signal เนี่ยนะครับ ให้เรานำค่าลบ 15.5 ใส่ไปได้เลย ลบ 15.5 ส่วนค่า output signal นะครับ ให้เราเอาค่าตัว maximum RMS amplitude เนี่ยนะครับลบ9ตัวเนี้ยมาใส่ได้เลยลบ9หลังจากนั้นกดโอเค มันก็จะขยายเสียงให้เราขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ไม่เยอะมาก หลังจากนั้นกดปิดไปได้เลย มาใส่เอฟเฟกตัวที่ 2 กันนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าตัว Multi Band Compression เราจะมาจัดการย่านเสียงนะครับ ให้มันดูมี Dynamics มากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นนะครับให้เรามาเลือก Preset นะครับ ตัวนี้มาเลือกตัว Broadcast ได้เลยนะครับ เลือก Broadcast เสร็จแล้วให้เรามาโฟกัสที่ตัว band ที่เป็นสีเขียวนะครับ ตัวที่3เนี่ยนะครับ แล้วก็ให้มาดูตัว Threshold นะครับ ให้เรานำค่าลบ 15.5 เมื่อกี้มาใส่ได้เลยนะครับ ค่าเฉลี่ยลบ 15.5 ก็ใส่ไป กดปิดไปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับมาใส่ตัวสุดท้ายแล้วแค่ 3 ตัวเท่านั้น ให้เรามาเลือกตัว Hard Limiter นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะจัดการไม่ให้เสียงมันเกินเพดานนะครับ หรือว่าไม่ให้เสียงของเรานั้นมันแตกไปจนเลย0เดซิเบลนะครับ ก็ให้เรามาตั้งค่าตรง maximum amplitude เนี่ยนะครับ เป็นลบ1หรือลบ 0.1 ก็ได้นะครับ ผมตั้งไว้เป็นลบ 0.1 ละกัน ส่วน input boost นะครับ 0 พอไม่ต้อง boost นะครับ look ahead time นะครับ เป็นสักไม่เกิน 1-5 นะครับ ตั้งไว้ 5 แล้วกัน แล้วก็ตัว release time นะครับ ใส่ไปตั้งแต่ 50-80 ms นะครับ ก็ใส่ไปสักประมาณ 70 แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นกดปิดไปได้เลย เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูนะครับว่าเสียงที่เราทำเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง ลองมาไม่ใส่เอฟเฟกต์ก่อนละกัน เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการปรับเสียงเจ้าไมค์ตัวนี้ ลองเปิดเอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการปรับเสียงเจ้าไมค์ตัวนี้ให้ดังมากยิ่งขึ้น เป็นไงบ้างครับ เสียงดังขึ้นแล้ว พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถกด apply ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะจัดการเสียงให้เรามานะครับ ตามที่เราใส่ปลั๊กอินไว้ ต่อไปนะครับ ให้เรามากด save ได้เลยมาที่ไฟล์ แล้วก็มา export ไฟล์ เลือกไฟล์นะครับ export แล้วก็มาที่ไฟล์ แล้วก็ให้เราตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ location ก็ใส่ไปที่เราต้องการนะครับ จะให้บันทึกไว้ที่ไหนกดโอเคได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้เรื่องเสียงเลย ผมได้ทำ preset ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าศักยภาพของเจ้าไมค์ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง เสียงที่ได้มาสามารถนำไปทำสปอตโฆษณาได้ ทั้งที่มันไม่ได้ออกแบบมาให้เพื่อพากย์เสียงเลย แต่ผมก็ลองเอามาใช้ให้เพื่อนๆดู ถ้าคุณกำลังมองหาไมค์ wireless ที่แบบว่ามีคุณภาพแล้วก็สมราคานะครับ เหมาะสำหรับคอนเทนต์ทุกรูปแบบเลย ผมว่าไมค์ตัวนี้มันตอบโจทย์ได้ครบจริงๆ ยังไงถ้าคุณสนใจเจ้าตัว RØDE Wireless Micro ตัวนี้ สามารถดูรายละเอียดได้จากลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนจากไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย และเจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ขอให้สนุกกับการทำคอนเทนต์นะครับ